ต่อไปแปลวันตาหลวงนะครับ อะหัง อันว่าข้า วันตามิ ก็ไหว้ พุทธัง ยังพระพุทธเจ้า ด้วยหัวเมแห่งข้า ขะมะถะ ขอจุ่งอด สัพพะโทสัง ยังโต้ษตังมวลเมแก่ข้า ภันเต แด่เต๊อะ อะหัง อันว่าข้า วันตามิ ก็ไหว้ ธัมมัง ยังพระธรรมเจ้า ด้วยหัวเมแห่งข้า ขะมะถะ ขอจุ่งอด สัพพะโทสัง ยังโต้ษตังมวลเมแก่ข้า ภันเต แด่เต๊อะ อะหัง อันว่าข้า วันตามิ ก็ไหว้ สังฆัง ยังพระสังฆเจ้า ด้วยหัวเมแห่งข้า ขะมะถะ ขอจุ่งอด สัพพะโทสัง ยังโต้ษตังมวลเมแก่ข้า ภันเต แด่เต๊อะ อะหัง อันว่าข้า วันตามิ ก็ไหว้ ครูอุปัชฌายาจาริเย ยังครูอุปัชฌายาอาจ๋ารย์เจ้าด้วยหัวเมแห่งข้า ขะมะถะ ขอจุ่งอด สัพพะโทสัง ยังโต้ษตังมวลเมแก่ข้า ภันเต แด่เต๊อะ อะหัง อันว่าข้า วันตามิ ก็ไหว้ กัมมัฏฐานัง ยังพระกัมมัฏฐานเจ้าด้วยหัวเมแห่งข้า ขะมะถะ ขอจุ่งอด สัพพะโทสัง ยังโต้ษตังมวลเมแก่ข้า ภันเต แด่เต๊อะ อะหัง อันว่าข้า วันตามิ ก็ไหว้ อาราเม ยังอารามตังหลาย ปัทธสีมายัง ก้ำตังปัทธสีมาด้วยหัวเมแห่งข้า ขะมะถะ ขอจุ่งอด สัพพะโทสัง ยังโต้ษตังมวลเมแก่ข้า ภันเต แด่เต๊อะ อะหัง อันว่าข้า วันตามิ ก็ไหว้ เจติยัง ยังเจติยะ สัพพะฐาเนสุ ปะติฏฐิตา อันตั้งอยู่ในตี้ตังหลาย สัพพัง ตังมวล สะรีระธาตุโย คือสรีระธาตุมหาโพธิง คือไม้สะหลีมหาโพธิ์ พุทธรูปัง กับตังพระพุทธรูปเจ้า นาคะโลเก อันมีในเมืองนาคก็ดี เตวะโลเก ในเตวโลกก็ดี พรหมโลเก ในพรหมโลกก็ดี จัมปูทีเป ในชมพูทวีปก็ดี ลังกาทีเป ในลังกาทวีปก็ดี สะกะลัง ตังมวล สะรีระธาตุโย อันว่าสรีระธาตุก็ดี เกสาธาตุโย อันว่าเกสาธาตุก็ดี อรหันตาธาตุโย อันว่าธาตุแห่งอรหันตาก็ดี เจติยัง อันว่าเจติยะก็ดี กันธกุฏิง อันว่ากันธกุฏิก็ดี จตุราสีติสหัสเส ธัมมักขันเธ อันว่าธรรมตังหลาย 84,000 ขันธ์ก็ดี ปาทะเจติยัง ยังปาทะเจติยะก็ดี สัพเพตัง แม้นตังมวลนั้น อะหัง อันว่าข้า วันทามิ ก็ไหว้ สัพพโส โดยประก๋านตังปวงแล อันนี้คือแป๋วันตาหลวงนะครับ ตี้เฮาแป๋กั๋น เฮาสวดกั๋น เฮาบ่ได้แป๋ วันทามิ พุทธัง สัพพัง เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ ธัมมัง สัพพัง เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ สังฆัง สัพพัง เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ กุรุอุปัชฌายาจาริเย สัพพัง เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ กัมมัฏฐานัง สัพพัง เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ อาราเม พัทธสีมายัง สัพพัง เม โตสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ เจติยัง สัพพัง สัพพะฐาเนสุ ปะติฏฐิตา สะรีระธาตุ มหาโพธิง พุทธรูปัง สะกะลัง สะทา นาคะโลเก เทวะโลเก พรหมะโลเก จัมปูทีเป ลังกาทีเป สะรีระธาตุโย เกสาธาตุโย อะระหันตะธาตุโย เจติยัง กันธกุฏิง จตุราสีติสหัสเส ธัมมักขันเต สัพเพสังปาทะเจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะโส บทหลังนี้บ่ได้แป๋นะครับ สาธุอนุโมทนาผู้ฟังทุกคน